เฮ้ยเรารอแจนถ้าแจนรอได้
เร็วได้5 นาทีนะ
พูดว่าอะไรนะ
ขอ5 นาทีนะ
ไปย่า
โอเคไปเลยค่ะ
ต่อไปครับ
ครับก็ดีใจมากๆนะ
ยังไม่มีใครถาม ดีดีดี
เออดี
อันนี้ดีไหมพี่
เป็นไงบ้างวันนี้แฟนๆมาให้กำลังใจกันเต็มเลย
ครับก็ดีใจมากเลยก็ไม่ได้มาจัดงานตรงนี้นานแล้วครับก็ดีใจมากเลยที่แฟนคลับมาให้กำลังใจกันแน่นเลยมีชั้นสองด้วย
วันนี้เราก็มาร้องเพลงด้วยแต่ละคนก็ซิงเกิลเพลงร้องเป็นยังไงบ้างคะ
อะไรครับ
วันนี้เราก็เอา
มาร้องเพลงด้วย
เป็นไงบ้าง
เป็นไง
ครับใช่
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับความรู้สึกวันนี้
ครับก็ได้มาร้องเพลงงานดีๆก็ดีใจครับแล้วก็ก็เป็นร้องเพลงของโฟร์ทครับเป็นเพลงใหม่ชื่องอครับผมก็จะเป็นเพลง OST ครับของซีรีส์ล่าสุดครับก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่ารักหรือเปล่า
อย่างตอนนี้เป็นไงบ้างคะคิวงาน
อะไรนะครับ คิวงาน
ถึงปีหน้า
อะไรนะครับถึงปีหน้าแล้วครับถึงปีหน้าแล้วก็รับงานได้เรื่อยๆครับรับงานได้เรื่อยๆก็ยังพร้อมทำงานอยู่ครับแล้วก็อยากร่วมงานกับหลายๆหลายๆหลายๆบริษัทหลายๆศิลปินหลายๆคนครับ
แต่ที่แน่ถือว่าจะบินไปต่างประเทศไปหาแฟนๆต่างประเทศด้วยใช่ไหมคะ
อาทิตย์หน้า
ใช่ครับอาทิตย์หน้าเดี๋ยวไปไทเปกันครับของเป็นเรียกว่าอะไรคอนเสิร์ตของ Run the World Concert ครับก็จะมีไปอีกหลายๆประเทศครับแต่ว่าประเทศที่กำลังจะไปคือไทเป
คือแฟนต่างประเทศรอเจอเราได้เลย
ถูกต้องครับผม
เป็นไงความพร้อม
อย่างล่าสุดที่เราไปอยู่บนเวทีเราหลุดว่าปีหน้าเราจะมีโปรเจกต์ร่วมกัน
ไม่รู้เลย
ใครพูดจำได้ไหมว่าใครพูดที่บนเวที
คือก็มีเรื่อยๆแหละเพราะว่าเราเป็นคู่กันนะแล้วก็ต้องมีโปรเจกต์ที่มันอยู่ด้วยกันตลอดนะเพราะว่าเราไม่ไปไหนเราเจมีไนน์โฟร์ทไม่ไปไหนแน่นอนไม่ต้องห่วงครับแต่ว่าก็จะมีโปรเจกต์ที่ทุกคนอาจจะเซอร์ไพรส์หรือโปรเจกต์ที่ทุกคนอาจจะเซอร์ไพรส์
ก็คือพูดได้ใช่ไหม
ก็คือพูดยังพูดไม่ได้
ผมก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
จ่ายค่าปรับไปแล้วไม่ใช่เหรอคะยังจะพูดอีก
คือผมรักแฟนคลับแค่ไหนคือพี่ถาบอกว่า300,000ยอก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 เราเล่นเล่นคืออยากให้รอลุ้นดีกว่าไม่บอกแค่นี้แหละว่าจะมีโปรเจกต์ลับแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นโปรเจกต์อะไรอยากให้เราติดตาม
อย่างเจมีไนน์เป็นไงบ้างครับว่าโปรเจกต์ลับเจมโฟร์
ครับผมก็
มันเป็นแบบไหนคะ
ที่จะต้องแถลงเดือนนี้หรือเดือนหน้านี่แหละแถลง
เดือนหน้าเดือนหน้า
ผมไม่รู้เรื่องเลยครับ
ใจหน่อยเจ
อะไรนะ
ใจหน่อยเจ
ผมไม่รู้เรื่องจริง
ไม่ใช่คือ26 พฤศจิกายนนี้จะได้เห็นเจมส์โฟร์ทบนเวทีไหม
เอารู้วันที่แล้วด้วย
26 พฤศจิกายน26 พฤศจิกายนคือวันแถลงข่าวเหรอ
ผมยังไม่รู้เลยเนี่ยวันไหนใช่ก็รอลุ้นรอลุ้นดูแล้วกันครับ
รอลุ้นอยู่
เป็นไงบ้างพอเราปล่อย spoil ตรงนั้นไปหลายคนก็ไปจับว่าจะต้องเป็นโปรเจกต์อะไรหรือว่าซีรีส์หรือว่า
ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะของปีหน้าผมยังไม่ได้ถ่ายเลย Scarlet Heart ก็ยังไม่ได้เริ่มถ่าย
ถ้าดูเหมือนคนอยากตอบ
ครับ
อยากเล่าใช่ไหม
ได้ผมตอบได้หมดเลยครับผมจริงใจต่อ พี่ตลอดครับ อะไรครับผมขี่ม้าครับ
ขี่ม้า
ไปเรียนขี่ม้า
อ่ะถ้าสมมติปีหน้าต้องร่วมงานกันเราอยากทำอะไร
อยากขี่ม้าครับ
ขี่ม้าก็ต้องไป68แล้ว
อยากขี่เจมีไนน์ เอ้ยโทษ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 
พาเจมีไนน์
ไม่พาเจมีไนน์ไปขี่ม้าโอเคขอโทษอันนี้ขอโทษอันนี้ขอคำพูด
สอน
ถอนคำพูดถอนคำพูดครับท่านประธาน
อยากอะไรนะ
ขอคำพูด
take สองอ่ะ
ครับ take สองอันนี้ไม่อยากลงขอร้องขอร้อง
เขาไลฟ์ค่ะ
ไลฟ์สดไม่ทันแล้ว
ตอนนี้ขี่ม้าทั้ง X แล้วขี่เจมีไนน์ทั้ง X แล้ว
คือมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ขอโทษขอโทษขอโทษอันนี้คือเป็นมุกแต่ว่าไม่ทันคิดขอโทษนะครับ
แล้วสรุปเราอยากทำอะไรถ้าปีหน้าต้องร่วมงานโปรเจกต์กับเจมีไนน์
ถ้าปีหน้าอยากทำอะไรเหรอครับถ้าร่วมโปรเจกต์กับเจมีไนน์ก็ ถ้ามีโอกาสก็อยากเล่นซีรีส์กับเจมีไนน์นะครับ
แล้วเจมีไนน์
เจมีไนน์ได้เล่นเราเป็นยังไงบ้างปีหน้า
ยังไม่ได้อะไร
งงก็มีสติ
ก็คือร่วมงานกันอยู่แล้วยังไงก็ได้เจอเจมีไนน์โฟร์ทอยู่แล้วครับเพราะว่าก็ร่วมงานกันมาตั้งนานแล้วแล้วก็จะอยู่ไปเรื่อยๆครับ จะอยู่ไปจนกว่าคนจะไม่ support
ไม่งั้นพี่ถามสมมตินะอันนี้คือสมมติถ้าต้องเล่นซีรีส์ด้วยกันน่ะเจมีไนน์อยากเล่นอะไรกับโฟร์ท
ถ้าสมมุติว่า
สมมติ
ว่าจะเล่นซีรีส์ด้วยกันอยากเล่นเป็นบทอะไรล่ะ บทอะไรก็ได้ครับพร้อมหมดครับ
อ่ะแล้วโฟร์ทน่ะถ้าไม่ขี่ไม่ชวนไปขี่มาแล้วอยากเล่นเป็นอะไร
อะไรครับ ก็ อยากเล่นเป็นบทแบบ โตขึ้นไปหน่อย
อยากขึ้นมหาลัยแล้วครับ
ก็คือไม่อยากขาสั้นแล้ว
ใช่ อยากขึ้นมหาลัยแล้วอยากใส่ชุดนักศึกษาแล้ว
อ่ะไม่งั้นฝากซีรีส์ปีหน้าไม่ใช่ฝากโปรเจกต์ปีหน้า
ครับฝากซีรีส์ฝากโปรเจกต์
เริ่มกันแล้ว
ไปเคิร์ฟ
โอ้จ้านะ
พี่มาสอนมาอันนี้
ฝากโปรเจกต์เจมีไนน์โฟร์ทปีหน้า
ครับก็ฝากโปรเจกต์เฮ้ย
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ฝากโปรเจกต์ของเราสองคนไม่รู้ว่าจะเดี่ยวหรือจะแยก ก็ฝากด้วยครับผมก็ เร็วๆนี้ก็จะได้ดูกันครับ
ตอนนี้เรากลายเป็นเขาเรียกนะไอดอลฟันน้ำนมแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้เป็นไงบ้าง
ไอดอล
หลังจากเราเลี้ยงลูกกลางงานเลี้ยงลูกกลางงานมาแล้วเราเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
คือช่วงนี้ก็มีแฟนคลับแบบว่าเด็กๆรุ่นแบบจิ๋วๆอะไรเงี้ยมาเป็นแบบพี่โฟร์ทพี่เจมส์บ้างอะไรเงี้ยก็ดีใจมากเลยครับที่ได้เป็นไอดอลของเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะผมก็มีไอดอลเป็นแบบรุ่นพี่ในวงการบันเทิงพอแบบได้เห็นเขาแล้วก็อยากเป็นเหมือนเขาดีใจมากเลยที่ส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับ น้องๆรุ่นหลังๆให้มาทำงานเหมือนเราอะไรเงี้ย
พี่โฟร์ทพี่เจมส์20เราดูแลแฟนคลับแก๊งนี้ยังไงบ้างฟันน้ำนม
แกฟันน้ำนมยังไงบ้าง
ครับ
ส่วนใหญ่โฟร์ทจะเป็นคนดูแลเด็กมากกว่า
ครับ
ผมเล่นกับเด็กไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
แล้วแต่เห็นมีคลิปหนึ่งเราสายตาอ่อนโยนมากนะเจอแฟนคลับเป็นร้อยอ่ะ
คือเรียกว่าอะไรผมอ่ะคือคนที่ชอบเด็กนะแต่ว่าหมายถึงไม่รู้ว่าจะเข้าหาเด็กยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่า ฟร์ทเนี่ยถ้าเจอเด็กอะไรอย่างเงี้ยจะเข้าหาแล้วไปเล่นกับเด็กเลย
ใช่แต่ว่าก็ไม่สามารถแบบดูแลได้ทุกคนหรอกอย่าง ก็จะเป็นแบบคนๆไปแต่ว่า เราก็พยายามทำตัวให้มันเป็นคนดี ทำตัวให้มัน ตัว ถึงแม้ว่าจะผมก็ไม่ได้เป็นคนดีอะไรแต่ว่าก็พยายามทำเป็นแบบ อย่างให้
เทคสองโฟร์ทเอาใหม่
ก็จริงๆคนเรามันไม่ได้คนดี100%คนดีคนเราไม่ใส่สะอาด100%
แต่ overall ก็ดี
พยายามจะโชว์ด้านที่มันดีๆสื่อให้ น้องๆให้ได้เห็นว่าพี่โฟร์ททำแบบนี้นะ
มีแต่ร่างดีๆ
ไม่งั้นสุดท้ายแล้วแนะนำว่าถ้าน้องจะเอาตามแบบพี่เจมส์กับพี่โฟร์ทต้องเอาแบบไหน
อย่าเอาแบบ
เอาซะหน่อยเอาซะหน่อย
สักหน่อยหนึ่งอย่างหนึ่งอย่างก่อนจบ
ต้องประกวด Thailand Superstar
ไม่ใช่น้องๆนะครับเราต้องมีความพยายามนะครับคุยความ
วิริยะอุตสาหะ
นำมาซึ่งความสำเร็จนะครับผม ครับผม
ประมาณนี้แหละ
แล้วสอนได้แค่นี้แหละน้อง
โอเค
เปิดใส่เปิด
โอ้ย
เจมีไนน์กล้องพี่นะ1 2 3
กลาง
หมูตุ๋นลูกเลยหมูตุ๋น เร็วๆเดี๋ยวเขาใหญ่เอ้ยเขาเขียวอ่ะต้องพี่ออฟลูก